ก่อนหมูกระทะ
จริงปะ ผมหาเวลาว่างให้พี่นะแต่ว่าพี่ก็ไปกับคนผมก็ ไม่อยากไปกับหลายๆคน ไม่เขาจะเรียกว่าดินเนอร์ปะ
เฮ้ย อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืม
โอเคเอาไว้เจอกันพี่
กลับมอวันไหน กลับมอวันไหนกลับมอวันไหน
ไม่รู้ครับ ยังไม่รู้เลยเรียนออนไลน์อยู่
เรียน เรียนออนไลน์เหรออืม เจอกันจ้าที่แถวแถวสยามนั่นแหละ
จริงปะบอกว่าจะมาหาผมแต่ก็ยังไม่มาเลย
ฉันต่อคิวกินปิ้งย่างอยู่
โอเคเอาไว้เจอกันพี่สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
นะครับ เมื่อกี้นะครับคือพี่ซื้ออีนะฮะที่ แก ทำเสื้อผ้าเป็นพวกเดินแฟชั่นนะครับแล้วก็ชอบให้ผมไปยืนบ่อยๆอยู่ในมอ ตอนนี้นะครับรถติดมากนะฮะ เดี๋ยวจะรับกล้อง นี่นะครับคือประชาคม ตอนนี้อยู่ประชาคมชลบุรี ตอนนี้
ติดไม่ไหว ประเด็นคือเราคนเดียว
จะกลับคอนโดกันนะฮะ คนเลยยังไม่ขึ้น คุณอยากถามอะไรมาบ้างคือ ส่งคำถามมาได้นะยกเว้น ไอ้กดรูปอีโมจิหัวใจมาไม่รู้จะพูดอะไร คือไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วแต่ว่า
ถามได้นะ ใช่ไหม ตอบทุกคำถามหรือเปล่า
สนใจคนนี้ป่ะ เขาบอกว่าถ้าได้คุยแล้วจะรำรอบโรงเรียนมา
อ่าจัดไป
รำหนึ่ง มาพนม เราจะให้นายรำรอบโรงเรียนกัน
ลำแล้วต้องแท็กคลิปมาเลย
ต้องส่งกันบ้านด้วยนะถ่ายคลิป Hi sexy lady
โดนแล้ว ลำแล้วหนึ่งลำหนึ่ง
ได้ข่าวว่าจะรำรอบโรงเรียนเหรอ ลำบากอยู่นะลำบากอยู่นะรำรอบโรงเรียนอะลำบากอยู่นะ ลำบากอยู่นะ
นี่หนูได้คุยกับพี่จริงใช่ไหม
อ่ะ
ได้โคย
อย่างนี้ก็ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ
ลำแล้วล่ะน้อง
อ่าต้องรำแล้วล่ะจังหวะเนี้ย ต้องรำแล้วพี่ลดให้อะรำครึ่งโรงเรียนก็ได้เดินเดินเดิน
โอ๊ยหนูมือสั่น
เดินที่ครึ่งโรงเรียนก็ได้
แล้วบอกว่าหนูไม่กล้าหรอก
อะไร
คน นายนะ
ต้องรำแล้วนะ
นายรำแล้วนายต้องรำแล้วตรงไหนเนี่ยรำครึ่งโรงเรียนก็ได้ไม่ต้องแบบทั้งโรงเรียนก็ได้
โอ้ย หนูทำจริงนะ
จัดมางั้นก็ ทวิตเตอร์พี่มาด้วยนะ พี่จะดูพี่จะรอดูนะครับ
โอ้ยหนูเคย
จะบ้าตาย
ไม่ต้องเขิน
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะน้องน้องพูดมาแล้วน้องต้องทำนะคนจริงต้องทำนะทำไมไม่ใช่คนจริงไม่ทำนะ
โอ้ยหนูทำจริงๆเลย
หยอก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 แล้วเลยน้องเลยที่ ทำได้เล่นนี่
ถ้าหนูจะรำหนูจะรำเพลงอะไร อยากรู้อะ
จะรำเพลงอะไรเพลงอะไรจะรำ
รำเพลง
ไม่ส่ง โอเคเอาไว้เจอกันนะ
เพลงทักอ่ะ
อยากคุยเล่นด้วย
เพลงทัก
เฮ้ย มันจะรำมันจะรำยังไง จะรำยังไง
ชอบอ่ะชอบน้องอ่ะ
โอเคเอาไว้เจอกัน ไม่ต้องไปรำหรอกพี่โทรคุยเล่นกันเลย
อ่า
เจอกัน นะครับ
ชอบหนู
งงเอเนจีน้องมากเลยต้องรำเพลง รำเพลงผมจะรำได้ไง
เออ เอา
คือผมเป็นคนร้องเพลงผมยังงงอยู่เลยว่ามันจะรำยังไง
อยากเห็นอยู่นะเป็นการที่ว่า เหมือนแบบมีการ
อ้าวสวัสดีครับน้องทีม ที่เพิ่งเห็น ไม่ได้ลืมนะไม่ได้ลืม มันเยอะมองไม่เห็น เยอะมาก ครับทุกคนก็จะบ่นเข้ามานะครับ เอาคนนี้ดีกว่านะ คนนี้ไม่ได้คุยนาน
ไป
พร้อม
เหรอ
Hi วิกูเปลี่ยนวิกูเอาฟิลเตอร์แป๊บนึง
เสียง15หรือเปล่า เสียง15หรือเปล่า
วิไม่ไปอ่ะ ทำไงวะ
อย่ากดออกอย่ากดออก
พร้อมแฟนคลับค่ะคนนี้เป็นแฟนคลับพี่พร้อมเพย์
ได้เสื้อมาด้วยเสื้อนักมวย
โชว์สิ
จริงเหรอ
เนี่ย
เฮโร่
อยู่ๆก็ได้เฉยเลย
เรียน
เออมันใส่ฟิลเตอร์ไงวะ
ก็เลือกได้
มันเลือกไม่ได้
มึง มึงต้องกดไอเนี่ยมึงต้องกดแล้วก็เอาค้างไว้อะอยากจะกดออก
เอาอื่นก็ได้
แป๊บนึงจ่ายค่าบัตรจ่ายค่าทางด่วน
อันอื่นก็ได้อันนี้ก็ได้
Hi girl ทำไมเราไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นไงหน้าม้ายาวขึ้นเปล่าเดี๋ยวชอบ
กูเพิ่งตัดแม้
นี่นะครับทุกคนจะงงว่าคนนี้คือใครนะคนนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มนุษย์คนหนึ่งที่เรียนอยู่ห้องเดียวกันนะครับตอนมัธยม
อุ้ยหน้าเด็กจังเล
ลองเอาหน้าม้าออกดิ
โอ๊ย
<laughs> อันนี้เพื่อนเพื่อนชื่ออะไรนะเพื่อนเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่ออะไร
นี่เหรอ ฝน
ใช่ใช่ โค้ดเหรอ
เป็นแฟนคลับค่ะ
เป็นแฟนคลับหรือแฟนคลับ แฟนคลับหรือแฟนคลับคุณ เออตอนเรียนตอนนี้เรียนอยู่ไหนนะลืมแล้ว
เรียนอยู่หัวเฉียว ก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
ว่า หัวเฉียวไม่ได้อยู่ที่สาม
อยู่สมุทรปราการ
อยู่สมุทรปราการก็ประมาณกี่ก็เข้ากรุงเทพแล้ว
เลยนี่ไปว่า เอแบก
ใช่น่าจะเลยนะ
ใกล้เอแบคไหม ใกล้เอแบคไหมเธอ
เกือบถึงแต่ไม่ใกล้
เกือบถึงแต่ไม่ใกล้
นะครับก็ เป็นอะไรเป็นไงบ้างเรียนยากปะ
โอ้ยช่วงนี้ไม่อยากจะพูดเลย หนักมากหนักจริง
จริงเหรอ
ๆอืมหนักมากแต่เดี๋ยวก็จบละ
ลองไม่แบกหนังสือดูน่าจะเบาลง น่าจะเบาลง
อยากจะบอกว่า
โอเคเอาไว้เจอกันเพื่อน
ข้างหลังเป็นของสะสม
จริงเหรอ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวเรา เจอกันเจอกันเจอกันนะครับอีกคนหนึ่ง
ซัพพอร์ตค่ะ
เอาไว้เจอกันเอาไว้เจอกัน นะครับก็ ตอนนี้นะครับเรากำลัง มันตกแค่นี้
แล้วมันก็หยุดปกติ
นะครับตอนนี้เรากำลัง จะไปไหน
หลับ
จะกลับคอนโด
เราจะหลับ
ครับ
เพื่อมันแดง
สวัสดีครับคนหนึ่งนะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะไปแล้วเพราะว่า เดี๋ยวฝนมันตกมันจะไม่ค่อยได้ยินนะครับก็ ช่วงนี้นะครับฝนตกบ่อยก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับคนที่ใกล้จะมีสอบนะครับก็ตั้งใจเรียนนะครับ ก็อ่านหนังสือด้วยแล้วก็ อดทนอยู่เสมอนะครับก็ผมกำลังใจให้อยู่นะครับ ส่วนอะไรดี
ส่วน
ส่วนที่อยู่ข้างล่าง เสียอยู่ข้างบน ครับ ก็ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวจะมาไลฟ์คุยกันใหม่นะครับทุกคนก็ รักทุกคนและคิดถึงทุกคนนะครับแต่วันนี้นะครับแบตจะหมดแล้วครับ ไม่ใช่แบตโทรศัพท์นะครับแบตร่างกายผมก็จะหมดแล้ว เนื่องจากว่าไปซื้อของมานะครับแล้วใช้พลังงานในการเดินเยอะมาก จะตายแล้วนะครับทุกคน ก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันดีๆด้วยนะ เป็นห่วงทุกคนนะครับก็เดี๋ยวจะมาบ่อยๆนะ ช่วงนี้โอ้รถติดนะครับทุกคนโอ้ my god เดี๋ยวรถก่อนกัน ครับทุกคน ขอบคุณครับ รถติดนะครับ
โอ้ my god แกดูในแบบ
นี่นะฮะเราจะให้ดูในแมปนะครับเส้นทางสีแดงนะฮะ อีกยาวไกลนะครับ เอาไว้เจอกันนะครับทุกคน รักรักคิดถึงทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอไปนอนพักก่อน เพราะว่ารู้สึกว่า จะเป็นไข้นะครับเพราะฝนตกบ่อย เจอกันเชียร์ บ๊ายบาย